อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ หนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝัน อันยิ่งใหญ่ให้เธอ
ຮູ້ໃນສິ່ງໃໝ່ໆທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຈີມາກ່ອນ ແລະປະໂຫຍດທີ່ໄດ້ຮັບກໍໄດ້ຮັບໃນສິ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍຮັບຮູ້ມາກ່ອນ.
ຄວາມຮູ້ສຶກຈຳນີ້ກໍຄືໄດ້ມາເຫັນມຸມມອງອີກຫຼາຍໆແບບເນາະ.
ຮູ້ສຶກຂອບໃຈທາງອາຈານນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ມາຖ່າຍທອດຄວາມຮູ້ໃຫ້ ເພື່ອທີ່ວ່າຈະໄດ້ເອົາໄປນຳໃຊ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການເວົ້າ ຫຼືທ່າທາງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ແລະສິ່ງນີ້ກໍຈະນຳເອົາໄປນຳໃຊ້ໃນອົງກອນພັດທະນາຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ. ຂອບໃຈ.
ມີຄວາມຮູ້ສຶກມ່ວນ ແລະກະດີໃຈທີ່ໄດ້ມາເຈີກັບທຸກໆຄົນ ແລະກະທາງອາຈານ ແລະທີ່ເອີ້ນຫຍັງ ໄດ້ນຳກັບໄປໃຊ້ໃນອົງກອນ ໃນວຽກງານ ແລະກະໃນຄອບຄົວຂອງເຮົາໄດ້. ຂໍຂອບໃຈ.
ບໍ່ວ່າຈະເປັນ feeling ຮູ້ສຶກດີໃຈໃນຄວາມຮູ້ ສອງ ຮູ້ສຶກເຫັນຕົວເອງໃນຄຳເວົ້າທີ່ອາຈານເວົ້າອອກມາວ່າ ເຫັນເລີຍວ່າຕົວເອງເປັນຄົນແບບໃດ ແລ້ວເຮົາຄວນທີ່ຈະປັບແບບໃດເນາະ. ແລ້ວສິ່ງທີ່ໄດ້ຈາກອາຈານເນາະ ຄືນ້ອງຈະເອົານຳໄປໃຊ້ ກໍຄືໝາຍຄວາມວ່າ ການທີ່ໄປລົມກັບຄົນອື່ນ ອາດຈະມີການຊື່ນຊົມ ຍົກຍ້ອງ ສັນລະເສີນ ເພາະວ່າອັນນີ້ອາດຈະເວົ້າໂດຍຕົງເລີຍ ເພາະວ່າບາງຄັ້ງທີ່ຜ່ານມາ ຕົວເອງອາດຈະເປັນຄົນທີ່ແບບ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດ ແບບທີ່ລາວເຂົາເຈົ້າຮຽກວ່າ ແຍງແວ່ນເບິ່ງຕົວເອງ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແບບ
ມັນແປວ່າຫຍັງ?
ส่องกระจกดูตัวเอง อะไรประมาณนี้ แบบเรางาม เราสวย เราทำได้ เราเก่ง อะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเราดู
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลา